สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ที่มาที่ไป จะบอกว่าไม่หลับไม่นอน ตอนที่ห้านะครับ ตอนนี้แขกรับเชิญของเราก็เหมือนเดิมนะคุณพัสคุณพัชพัสกร คุณบอยพัฒนพงศ์นะครับ แล้วก็พี่วิษณุนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
แล้วผมมานั่งทำอะไรอะพี่
เป็นพิธีกรไง
พิธีกร
ครับ
อ่า
อ่ะ
ก็นำเข้าใช้ได้แหละครับ
นำเข้าแล้วนะครับ เชิญเลยครับคุณบอย
ก็รายการนี้เอ่อหลายๆคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีรายการนี้อยู่ก็เออ
ผมยังไม่รู้เหมือนกัน
จะพูดถึงที่มาที่ไปของสำนวนภาษา Thai นะฮะพวกความหมายพวกอะไรว่าบางทีเนี่ยคำที่เราเคยได้ยินเรารู้ความหมายอ่ะแต่ไม่รู้ว่าเฮ้ยแล้วทำไมมันใช้อย่างนั้นหรือว่าที่มาที่ไปมันมาจากอย่างนี้เหรอ
อืม
อืม
นะฮะเอ่อเอารวมถึงชื่อด้วยก็ก็ใช่ว่าอย่างชื่อบางชื่อเนี่ยเราเคยได้ยินมาตลอดแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเอ้ยทำไมเรียกชื่ออย่างนี้
ก็ที่มาที่ไปจริงๆของทั้งคำและของทั้งชื่ออ่าสถานที่และมีชื่อคนด้วยไหม
เดี๋ยว อ่าใช่ ก็ ครับ ก็ได้ฮะถ้าถ้าถ้าคือประเด็นคืออะไรที่เรารู้สึกว่าเออมันแปลกหรือเออเราไม่เคยรู้หรือไม่เคยคิดว่ามัน
ที่มาที่ไป ใครชื่อนี้ อ๋อเออ
มันมีที่มาที่ไปแบบนี้
อย่างนี้ถ้าเกิดคนฟังอยากรู้ที่มาที่ไปก็ถามมาได้ผ่านพัสกรมาได้ใช่ไหม
ครับ
ก็หรือในเว็บบอร์ดก็ได้ฮะเข้ามาเขียนไว้ในเว็บบอร์ดก็ได้หรือจริงๆที่อยากได้อีกอย่างก็คือว่าเราไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เราพูดไปหรือสิ่งที่เราค้นหามาได้เนี่ยถูก
เออ
อืม
ถ้าเกิดคนอ่านหรือคนฟังเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความหมายอย่างอื่นหรือมันมีที่มาที่ไปอย่างอื่นก็เข้า
อ๋อ
อืม
มาช่วยเราหรือเข้ามาบอกเรา
อืม
ช่วยบอกว่าอาจจะมี
เออ เราพูดผิดไปหรือเออ
ความหมายแฝงหรือว่ามีการ
ก็ดี
อะไร
ใช้แบบนี้อยู่บ้างอยู่ด้วยอะไร
ใช่
ก็ดีมีมีคนคอยจับผิด
เงี้ยอ่าครับ
อ่าหรือ
มีคนคอยจับถูก
จับถูก <laughs> ส่งไปให้ราชบัณฑิตยสถานเลย
อ่าหลายๆอันก็ค้นมาจากในนั้น
นี่ตอนที่ห้าแล้วบอย
<laughs> ก็ทำนองนั้น
เหลือเชื่อมากสี่ตอนที่ผ่านมาคนฟังเยอะมากจนผมยังไม่รู้ว่ามีรายการนี้อยู่ด้วย
ใช่
ใน Changkhui
แล้วก็ขึ้นไปประมาณเป็นปีแล้วล่ะ
ปีนั้น
ฮ่า เหรอ
ครับ
หายไปหายไปนานมากเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนผ่านไป
เจ็ดเดือนแล้วอ่ะ โปรดิวเซอร์บอกว่าเจ็ดเดือน
อ่า
ครับอ่ะมี
อืม
ถ้างั้นเริ่มคำแรกเอาเป็นเอ่อสถาน
เหมือนกับ ครับ
ยังไงครับ
ที่แล้วกันมั้งฮะเอ่อเป็นชื่อเขื่อนนะฮะ
ยังไงครับ เขื่อนอะไรเอ่ย
เขื่อนยันฮีนะครับหรือเขื่อนภูมิพลอยู่ที่จังหวัดตาก
ครับก็มีมานาน
อ่า
สองพันห้าร้อย
เป็นเขื่อน
ต้นต้น
เขื่อนผลิตไป
เขื่อนแรกในเขื่อนแรกในประเทศไทยเลย
ผลิต
เขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำแห่งแรก
เขื่อนแห่ง เขื่อน
อ่า
ในเมืองไทย
เอ่อเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำพลังน้ำ
ไฟฟ้าเขื่อนที่เขื่อนที่ทำเอ่อที่ไม่ใช่ชลประทานอย่างเดียว
เออ
แล้วก็ก็เออก็ไม่เคยนึกเหมือนกันว่าทำไมชื่อยันฮี
ครับ เออเขาบอกก็เขาไปตั้งที่ตำบลยันฮีไงถึงได้ชื่อเขื่อนยันฮี
เออแต่ทำไม
แต่สนามกอล์ฟสวยมากที่นี่
เออ
แล้วก็ปลาหมอตัวนี้
เออแล้วเขาเรียกเขาเรียกสนามกอล์ฟยันฮีใช่ป่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่าคนที่ไปที่นั่นบอกว่าไปนอนที่นั่นแล้วก็จะขอตีกอล์ฟด้วย
เออ
อ๋อ
เพราะฟังแล้วเนี่ยมันเหมือนไม่ใช่ภาษาคือคือไม่ไม่ไม่รู้สึกว่ามันเป็นภาษา Thai อ่ะหรือว่าที่มามัน
นะ นึกว่าเป็นชื่อกะเหรี่ยงแถวนั้นอะไรเงี้ยแต่ก่อน
อะไรทำนองนั้นเออ
ก็
เป็นแยงกี้แล้วแบบสะกดตัว K ผิดเป็น H เป็น
อ่า
ยัน ยันฮีอะไร
อืมเพราะอเมริกา
ของใกล้เคียง
แยง
มาช่วยสร้าง
ใกล้เคียง
อาจจะเป็นอย่างนั้นฮะตัว turbine ของ จี อีอะไรเงี้ย
ก
แล้
็
เป็นแยงกี้
วมันมันแยงแยงกี้แยงแยง
แยงฮีแยง
แยงคาที่ <laughs> ไปกันใหญ่อย่าดีกว่า
ไปกันไหลแล้ว ไปไหลแล้วพี่
ตัวตัว K กับตัว H คล้ายๆกันอะไรอย่างนี้
อ่า
แยงฮี
ครับก็ เอ่อก็ปรากฏว่าเราไปเจอที่มาที่ไปเนี่ยในหนังสือเล่มหนึ่งนะฮะของพี่วิษณุนะครับก็คือเอ่อชื่อหนังสือภาษาคาใจใช่ไหมเอ่อเขียนโดยคุณ
อ่าให้ดูได้ให้ดูได้
เล่มนี้นะครับ
สังคีตจันทนโพธิ
ภาษาคาใจโดย
อืม
ครับ
คุณสังคีตจันทนโพธิ
ก็เขาอธิบายที่มาว่ายังไงนะครับพี่ว่าทำไมถึงเรียกว่ายันฮี
เขาบอกว่าตำบลตรงนั้นเนี่ยซึ่งเรียกว่ายันฮีเป็นเพราะว่า เป็นช่องเขาแคบๆแล้วคำว่า ยันฮีมาจากคำว่าย่าน ฮีย่านฮีภาษาเหนือ ถ้าเผื่อใช้เป็นภาษา Thai กลางก็คือย่านรี
อ๋อ
คำ
ย่าน
ก็คือ
ว่ารีแปลว่าแคบ
รี
รอเรือรอเรือทางเหนือจะออกเสียงเป็นฮอนกฮูก
เออครับก็เป็นย่านฮีที่จริงคือย่านรีหมายความว่าที่แคบ
นะฮะ อืม
เพราะตรงนั้นเป็นที่แคบของ
อืม
อืมฮะ
แม่น้ำปิง
แล้วย่านก็เพี้ยนมาเป็นยันอีกทีหนึ่งอ่า
เออ นั่นนะครับก็คือเขาไปตั้งในที่ที่แคบที่สุดของ
อ่า
เขื่อนภูมิพลนี่คือไปไปอ่ากั้นแม่น้ำปิงใช่ไหมครับ
แม่น้ำปิง ใช่ครับ
ฮะอ๋อ
ก็ก็สมเหตุสมผลนะนะ
ปิงตรงไหน
อ่าเออ
อืมอืม
ตอนแรกเลยเนี่ยไอ้บริษัทที่ทำก็ตั้งชื่อว่าการไฟฟ้ายันฮีก็มาเปลี่ยนทีหลังเป็นการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
อืม อ่า อ่า
อืมมาเป็นกฟผที่หลัง
เออนะครับ
ตั้งแต่พศอะไรอะพี่เขื่อนนี้นะฮะ
โอ้ เออ
สมัยนั้นยังเป็นคุณ
ศูนย์เท่าไหร่ <laughs> อะไรอย่างนี้เลยอ่ะศูนย์เลยนะครับ
ศูนย์เหรอ อุ้ยผมไม่ทันผมสอง
สมัยนั้นยังเป็นคุณเกษมจาติกวณิชเป็นยังทำงานอยู่การไฟฟ้านะถ้าผมจำไม่ผิดคือคุณคุณเหมือนเคยอ่านประวัติใช่ไหมฮะผมเคยอ่านประวัติคุณเกษมจะพูดถึงตอนที่ไป
เขา เป็นผู้ว่าคนแรก เออ ใช่
น่าจะน่าจะรุ่นนั้นเลยอ่ะซึ่ง
เขารุ่นบุกเบิกนั่นแหละครับ
อ่า
ก็นานแล้วนานมาก
แต่เขื่อนนี้ไม่มีความสัมพันธ์กับโรงพยาบาลตรงแถวพระรามเจ็ดตรงนี้ไม่มี
อ่าอันนั้น
ๆเออก็ ไม่ทราบต้องถามเจ้าของโรงพยาบาลนะ
ก็ มันอาจจะเขายืมใช้ชื่อมานะครับก็อันนี้ก็เป็นที่มาของของชื่อเขื่อนยันฮี
อืม
ว่ามาจากเอ่อชื่อย่านรี
อืม
นะฮะโอเคก็ รายการนี้ก็คงทำแต่ละตอนสั้นๆนะครับก็อย่างที่เอ่อ
สั้น
เกริ่นไว้ตอนแรกว่าถ้าเกิดมีใครมีรายละเอียดหรือมีข้อมูลอะไรมากกว่านี้หรือว่าเอ้ยมันมีความหมายอะไรอย่างอื่นได้มากกว่านี้ก็เข้ามาช่วยเอ่อเอ่อออกความเห็นใน
ๆมาโพสต์ใน มาโพสต์ในเว็บบอร์ดก็ได้เนาะหรือว่าใครอยากจะ
ในเอ่อมาปั่นกระทู้หน่อยก็ดี
มาปั่นกระทู้ก็ดีหรือว่าใครอยากจะ อยากจะรู้ว่าพวกคำบางคำหรือว่าอะไรชื่อบางชื่อมาจากที่ไหน
อ่า อะไร
อืม
ที่มาที่ไปยังไงก็
ก็ครับ
แล้ว
นะครับเราจะช่วยหาดู
แล้ว แล้วจะหาได้เหรอ
ถ้าถ้าเราหาได้
ก็ ก็ไม่เราก็จะเอามาถามในรายการไงครับว่าเออ
อ๋อครับ
เออ
มีแฟนรายการถามคำนี้มามีใครช่วยได้บ้างครับ
อ๋อ
เอ้พาสกรแล้วรายการนี้มีสปอนเซอร์ยังไง ไม่มีเหรอ แต่เก่งใน Changkhui เนี่ยไม่มีคนฟังก็เพิ่มคอนเทนต์ไม่เคยหาสปอนเซอร์ ถ้าเกิดว่าใครต้องการช่วยสนับสนุนรายการนะครับ
อ่าโอเค
Changkhui ดอท คอม ก็ PayPal ใช่ไหมหง ตรงมุมมุมล่างขวาป่ะ
ยังไม่ได้ขึ้นเลย
อะไรนะ
ยังไม่ได้ขึ้น
มี
PayPal มาหลายเดือนแล้ว
ขึ้นไปเถอะขึ้นไปเถอะขึ้นบัญชีของเราก็ได้
ตั้งแต่เปลี่ยนหน้าเว็บลืม
โอเคครับ
นะก็วันนี้ก็คือจบตอนเรื่อง
ก็จบตอน เอ่อเขื่อนยันฮีที่มาครับ
ยันฮีเขื่อนยันฮี นะครับก็ไว้เจอกันตอนหน้านะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณบอยแล้วก็พี่วิษณุนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ